ก็ผมก็เริ่มเรียนกับครูSupKตั้งแต่ป.4 ครับ ตอนนี้ก็ 4 ปีได้แล้วครับ ผมก็เรียนมาตลอด แล้วก็เรียนครูSupKแค่คนเดียวเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูSupKนะครับผมนะครับครูSupKนะครับวันนี้ครับผมมาแสดงความยินดีนะครับกับน้องซันนะครับศิษย์SupKครับซึ่งก็เรียนกับครูSupKตั้งแต่ตอนป .4 เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เป็นตัวจริงนะครับไปแข่งคณิตโอลิมปิกที่ประเทศฮ่องกงนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ นี่เลยจ้า และเดี๋ยวนะครับเราก็จะมานะสัมภาษณ์เคล็ดลับความเก่งของน้องซันกันนะครับตามไปฟังเลยครับ
ก็ผมก็เริ่มเรียนกับครูSupKตั้งแต่ป.4 ครับ ตอนนี้ก็ 4 ปีได้แล้วครับ ผมก็เรียนมาตลอด แล้วก็เรียนครูSupKแค่คนเดียวเลยครับ เพราะว่าครูSupKครับสอนสนุกเข้าใจง่าย มีเทคนิคพิเศษ มีเทคนิคลัดมากมาย แล้วก็มีเพลงที่ช่วยจำสูตรได้ง่ายมากเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าต้องเหนื่อยแน่ๆเลย เพราะว่าต้องมาติวตลอดครับ เพื่อให้ได้เหรียญดีๆในการสอบครับ มีการทำโจทย์ของปีก่อนๆ แล้วก็ทำโจทย์ของสนามอื่นๆ แล้วก็มาเรียนกับครูSupKครับ การเตรียมตัวนะครับไม่ยากเลย ขอแค่มีความตั้งใจในการทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็มาเรียนกับครูSupKครับ ขอขอบคุณครูSupKมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยการสอนที่สนุกของครูSupKนะครับทำให้ผมสามารถเข้าใจคณิตศาสตร์ได้ง่ายมากขึ้นครับ ผมก็เลยสามารถที่จะมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
เนื่องจากว่าน้องสอบสสวท แล้วไปเจอกับคุณแม่น้องคิน แล้วคุณแม่น้องคินก็แนะนำว่าให้ไปหาครูSupKสิ เดี๋ยวครูSupKเขาจัดให้สอนให้จะเอาเก่งแบบไหน เรียนคอร์สแรกได้เหรียญทองเลย ทุกครั้งที่มีการสอบแข่งขันหรือว่าสอบเข้าโรงเรียนดังๆเนี่ยครูก็จะให้คำแนะนำที่ดี ก็ต้องขอบคุณครูที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้น้องมาโดยตลอด